กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตปริมาณน้ำบริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองเก่า มาชมไปพร้อมกันเลยครับ บริเวณนี้น้ำเคยท่วมสูงถึงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ ปัจจุบันลดลงไปเยอะเลยครับ ชาวบ้านยังคงมาหาปลาเช่นเดิมครับ
ปลายังบ่ล่ะครับ
บัวตามไปกับน้ำมาหรอก แม่คุณแม่วิล่า เพิ่นก็ว่าน้ำหยุ่นอยู่ได้จ้าตำรวจเพิ่นว่ากันอยู่
อ๋อ
ถึงแม้น้ำบริเวณนี้จะลดปริมาณลงไปเยอะ แต่ก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ ประชาชนที่จะมาใช้บริการสถานีตำรวจภูธรแห่งนี้ สามารถเดินทางมาได้แล้วนะครับ มวลน้ำเหล่านี้เอ่อล้นมาจากน้ำชี กำลังไหลไปบริเวณสะพานบ้านดอนบม ต่อเนื่องไปยังอำเภอโกสุมพิสัย มหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด ปลายทางก็ไหลลงแม่น้ำโขงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เสียงแม่ตี เย้ เย้ happy มาก ลงตรงนั้นไหมลงตรงนั้นไหมเดี๋ยวจับแค่นั้นแหละ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
มาอีกไหมคะ